สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเข้าครัวกันนะครับผู้ชายเข้าครัววันนี้จะมา ต้มแบบต้มอีสานเนาะจะไม่ใส่เนื้อสัตว์นะครับวันนี้ ผักหลักๆของเราที่เป็นพระเอกเลยก็คือนี่ครับใครรู้จักบ้าง นี่นะครับคือผักขะแยงนะผักขะแยงนะครับลุงขาวจะต้มโดยใส่ผักขะแยงนะครับใส่ กวางตุ้งดอกหรือว่าเขาเรียกกันว่าผักกาดจอนะฮะผักกาดดอกเนี่ยนะ แล้วก็จะมีผักชีฝรั่งนะครับ มีผักชีใบเลื่อยนะครับมีแตงเนี่ยแตงอะไรก็ไม่รู้ลุงขาวเรียกไม่ถูกหรอกที่อีสานก็ใส่อะเนาะแล้วก็จะมีต้นหอมนะฮะแล้วก็มีพริกกะเหรี่ยงเอาไว้โรยหน้านะครับ ส่วนพริกแกงมันเดี๋ยวเราจะโขลกพริกแกงนะครับพริกแกงก็จะประกอบไปด้วยเนี่ยครับ ข่าตะไคร้นะครับหอมกระเทียม เม็ดผักชีแล้วก็พริกแห้งนะครับ อ่าทีเนี้ยสรรพคุณของผักขะแยงเนี่ยโอ้โหมันเหลือล้ำจริงๆเลยเราแกงกินเนี่ยนะครับมันจะทำให้ป้องกันไม่ให้เส้นเลือดตีบเส้นเลือดตันนะฮะลดความดัน ลดน้ำตาลแล้วก็มันเป็นอนุมูลที่สามารถต้านมะเร็งได้ อ้อขอเตือนอีกอย่างนะครับ คนท้องห้ามกินผักขะแยงนะครับห้ามกินผักขะแยงนะครับสำหรับหญิงตั้งครรภ์ห้ามกินผักขะแยง แต่ผักขะแยงก็มีสรรพคุณสำหรับผู้หญิงที่คลอดบุตรแล้วนะครับมันจะไปช่วยหนึ่งเร่งน้ำนมนะครับแล้วสำหรับ คุณแม่ที่มีน้ำนมเปรี้ยวนะเรากินผักขะแยงเข้าไปเนี่ยจะทำให้น้ำนมเนี่ยหายเปรี้ยวนะครับ สรรพคุณผักขะแยงมีอีกมากมายเลยนะโดยเฉพาะผักขะแยงที่เราเอาไปตากแห้งเก็บไว้เนี่ย นะฮะเอามาต้มน้ำกินเนี่ยสามารถแก้พิษเบื่อพิษเมาได้นะครับคนที่ถูกพิษมาอะไรมาเนี่ยฮะ ใช้ผักขะแยงแห้งนะฮะต้มดับพิษแก้พิษได้นะครับ แล้วส่วนคนที่ถูกงูกัดนะฮะก็มีสูตรอยู่นะฮะใช้ผักขะแยงประมาณสิบห้ากรัม นะผสมกับ ผสมกับ น้ำฟ้าทะลายโจรนะฮะ น้ำฟ้าทะลายโจรแล้วก็มีน้ำส้มผสมเข้าไปด้วย ใครอยากรู้รายละเอียดสรรพคุณผักขะแยงว่าสามารถใช้ปริมาณเท่าไหร่ในการที่จะไปใช้กับ อาการเจ็บป่วยยังไงเดี๋ยวลุงขาวลงไว้ที่ รายละเอียดนะฮะข้างล่างนะครับลงไว้ที่รายละเอียดข้างล่าง นะเดี๋ยวเรามาดูรอยวิวิธีทำเราทำกันยังไงนะครับวันนี้เรามากินต้มแบบอีสานอีสานนะครับกับผักขะแยง อ่าเราก็จะมาโขลกเครื่องแกงนะก่อนอื่นก็เป็นนิสัยละเวลาโขลกเครื่องแกงก็ขาดไม่ได้ก็คือต้องใส่เกลือลงไปหน่อย นะฮะ ใส่ลงไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะก็ใส่กันก็ใส่ตามเขานะ เออแต่ว่าลุงขาวจะโขลกอันนี้ก่อน เม็ดผักชีก่อนเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะ มันจะดิ้นไปดิ้นมานะมันจะโขลกยาก ก็เลยเดี๋ยวขอโขลกเม็ดผักชีก่อนนะครับ มือป้องกันกระเด็นนะ ก็เลย ติดหมดเลย พอเราโขลกเม็ดผักชีเริ่มแหลกแล้วเนาะ กลิ่นเม็ดผักชี หอมมากหอมขึ้นมาเลย พอเม็ดผักชีแหลกแล้วเดี๋ยวเขาก็จะใส่ ข่าตะไคร้ลงไปก่อนนะครับ ข่าตะไคร้ก่อนเพราะว่า ต้องโขลกมันแข็งนะโขลกให้มันแหลกหน่อย เดี๋ยวพอโขลกข่าตะไคร้แหลกแล้วนะฮะก็จะใส่ที่เหลือลงไปก็มี หัวหอมกระเทียมแล้วก็พริกแห้ง แล้วเดี๋ยวไปโขลกโขลกจนละเอียดแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงครับ ตำไปตำมาก็รู้สึกเมื่อยแล้วเอาแค่นี้แหละ แหลกกว่านี้คงไม่ไหวแล้วปวดแขนแล้วนะ ลุงนี้เอามูรีเมกมาปั่นดีกว่า ก็พอตำเสร็จนะก็เมื่อกี้ลุงขาวก็ตั้งน้ำตั้งน้ำไปแล้ว นะฮะก็เดี๋ยวเอาเครื่องแกงเนี่ยฮะ ใส่ลงไปในหม้อเลย นะครับ ก็ใช้น้ำในหม้อนี่แหละ มาล้างครกเออ เขาบอกว่า อร่อยอยู่ที่ตรงน้ำล้างครกเขาว่างั้นนะ ก็ก็ทำสืบต่อกันมาเนาะรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายแล้ว จริงๆแล้วคือเสียดายเครื่องแกงนะผมว่านะ เสียดายพริกเนี่ยแหละ ก็น้ำล้างครกเทลงไป โอเคครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดเรามาใส่ผักกัน อ้าวดูท่าแล้วเหมือนจะเดือดแล้วโอเคเดือดแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราก็ใส่ ผักลงไปเลยนะครับทยอยใส่ไปเลยอันนี้เป็นแตงซึ่งมันสุก ยากกว่าเพื่อนหน่อยใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย ผักกาดหรือว่าผักกวางตุ้งดอกนะฮะ แล้วก็ตามด้วย ผักชีลาว มีอะไรก็ใส่ใส่ไปให้หมดนะแล้วก็มีผักชี ใบเลื่อยนะครับเดี๋ยวต้นหอมเดี๋ยวใส่ทีหลังก็ได้นะ ตามด้วยผักขะแยงเนี่ยพระเอกของเราเลยนะผักขะแยงใครอยากรู้สรรพคุณเดี๋ยวลงไปอ่านเอานะครับไปอ่านเอานะใส่ผักขะแยงนี่นะครับผักขะแยงอ่ะใส่ผักขะแยง วันนี้ให้แม่บ้านมาช่วย ดูดูดูต้นที่มันยังไม่เด็ด ผักแขยง เนี่ยฮะ เนี่ยฮะมันจะมาอย่างนี้นะมีตอนแรกมันจะมีรากอย่างนี้ด้วย นะผักแขยงนะ โอเคครับเดี๋ยวเราเอาทัพพีกดลงไปให้มันจมๆหน่อยแล้วเดือดอีกทีหนึ่งเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ จะไม่ใส่น้ำเยอะนะจะไม่ใส่น้ำเยอะ เดี๋ยวน้ำผักมันจะออกมาเองอีก โอเคครับเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันครับ โอเคมันก็ได้ที่แล้วครับตอนนี้เดี๋ยวจะเอาต้นหอม ใส่ลงไปนะครับแล้วก็เอาพริกกะเหรี่ยงโรย จากนั้นก็เดี๋ยวจะปิดฝาหม้อแล้วก็ปิดไฟละนะแล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้มันระอุอยู่อย่างนั้นนะครับก่อนที่จะไปชิมกันโอเคครับ ครับแล้วนี่ก็เสร็จแล้วนะครับแกงอีสานผักขะแยงซึ่งผักขะแยงเป็นพระเอกของเราในวันนี้นะครับลุงขาวก็ไปซื้อข้าวเหนียวมา แล้วก็กินเนี่ยฮะมีกุนเชียงสองชิ้นกับแกงผักขะแยง หอม เม็ดผักชีเผ็ดพริกกับผักขะแยงผักขะแยงมันจะมีรสชาติเผ็ดอยู่แล้วเนาะ มันจะมีความเผ็ดแตกต่างจากพริกฮะ มันก็มันก็โอเคครับอร่อยวันนี้รู้สึกอร่อยฮะทำอร่อยมากเลยนะครับก็กินกับข้าวเหนียว แกงผักขะแยงวันนี้แกงได้หม้อหนึ่งนะตักได้ประมาณสักตักชามแบบเนี้ยได้ประมาณสักสี่สี่ชามได้นะครับ ลงทุนไปทั้งหมดวันนี้ซื้อผักขะแยงซื้อ แตงเนาะซื้อผักชีลาว แล้วก็ซื้อพริกกะเหรี่ยง ซื้อกวางตุ้งดอก หมดทั้งหมดไปหกสิบบาทครับสำหรับวันนี้แกงผักขะแยงหกสิบบาทส่วนรายละเอียดสรรพคุณไปอ่านกันข้างล่างนะครับ เดี๋ยวลุงขาวมาทานข้าวมาทานข้าวด้วยกันครับทุกคนนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับลุงขาวด้วยนะครับรักลุงขาวชอบลุงขาวอย่าลืมกดขอบคุณ ให้สติกเกอร์ลุงขาวด้วยนะครับขอบคุณครับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย